โรงงานผลิตอาหารแช่แข็งส่งออกในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เคยเกิดเหตุแอมโมเนียรั่วจนต้องอพยพคนงานและชาวบ้านนับร้อย เหตุการณ์เกิดขึ้นปลายเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้เกิดปัญหาซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นปัญหาเรื่องกลิ่นปลาเน่า มีชาวบ้านนับร้อยครัวเรือนต้องเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ โรงงานผลิตอาหารแช่แข็งส่งออกต่างประเทศแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสารแอมโมเนียรั่วไหลแล้วนะคะ หลังจากที่ต้องอพยพพนักงานและชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา แต่วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแม่เตยค่ะ ซึ่งอยู่ในรัศมี สองร้อย เมตรใกล้กับโรงงาน ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ครอบครัว ร้องเรียนนะคะว่าพวกเขากำลังได้รับผลกระทบจากกลิ่นปลาเน่า ซึ่งคาดว่าเป็นปลาที่ไม่ได้แช่แข็ง เพราะโรงงานเกิดปัญหาแอมโมเนียรั่วก่อนหน้านี้ค่ะ
นะก็ขอ วิงวอน ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งนะครับ ช่วยให้ชาวบ้านน่ะได้หายใจโล่งหน่อย ไม่มีประเด็นอะไรหรอกถ้าคุณเคลียร์จบเราก็จบถ้าคุณเคลียร์ไม่จบเราก็อึดอัดอยู่ไม่ได้
การลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวก็พบนะคะว่าบริเวณด้านหน้าโรงงานและซอยถัดจากที่ตั้งโรงงานได้กลิ่นเหม็นรุนแรงค่ะ ส่วนสภาพโรงงานในจุดที่แอมโมเนียรั่วก็ยังมีร่องรอยของอาคารที่ทรุดตัวลงมาค่ะ